สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่ Comino Island นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งหมู่เกาะในประเทศมอลตานั่นเองนะคะ ห่างจากตัวประเทศมอลตาขึ้นเรือมาตรงนี้ก็ประมาณ 10 นาทีเศษๆนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นาจามาถึงแล้วนะคะ นาจาอยากแชร์ประสบการณ์เนื่องจากครั้งแรกสำหรับใครที่ยังไม่เคยมานี่อาจจะคิดว่าจะวางแผนจะเตรียมอาหารแบบไหนดี หรือว่าจะซื้อแพ็กเกจมายังไงดีนะคะสำหรับในส่วนของนาจาที่มาวันนี้มากับครอบครัวนะคะ ก็คือคุณแฟนแล้วก็ลูกชายนั่นเองนะคะ เรามากัน 3 คนค่ะ เรามาซื้อตั๋วที่ท่าเรือนะคะ 3 คนจ่ายไป 39 ยูโร ประมาณนี้นะคะ แล้วก็รอขึ้นเรือประมาณ 20 กว่านาทีนะคะ ก็มานั่งรอที่ท่าเรือเลยนะคะ หลังจากนั้นเราขึ้นเรือข้ามฟากมาเสร็จก็จะมาตรงจุดท่าเรือขึ้นฝั่งนะจ๊ะก็นะคะ มานำวิวสวยๆมาให้ดูนี่แหละค่ะ นี่คือบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะคะ ดูสิคะ เรือลำใหญ่เลยนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ วันนี้นะคะ นี่ขนาดช่วงโควิดนะ แต่ว่ามอลตาก็โควิดซาแล้วเนาะข้างบนนี่มีอะไรขายบ้างนะคะ ก็จะมีพวกเป็นต้นว่าพวกไอศครีม พวกผลไม้ ขนมปัง ก็อาหารทั่วไปของชนเผ่ามอลตา แล้วก็นักท่องเที่ยวโซนยุโรปนะคะ ส้มตำข้าวเหนียวไม่มีนะ อาหารไทยไม่มี น่าจะเป็นอาจารย์คนแรกหรือเปล่าที่จะมาขายอาหารไทยที่นี่นะคะ <laughs> โอ้ย ถ้าถูกลอตเตอรี่ก็คงจะโอเคหน่อย และจุดไคลแม็กซ์เลยค่ะ ที่นี่เรา safety ความปลอดภัยดีมากเลยนะคะ ดูค่ะ มีรถฉุกเฉินเพื่อที่จะรอบริการสำหรับในกรณีที่นักท่องเที่ยวเกิดเหตุนะคะ ก็จะมีการดูแลกันค่ะค่ะ จากจุดบนสุดของโกมิโนนะคะ นาจาจะพาเดินลงไปนะคะ ชมเกี่ยวกับอาหารการกินมีอะไรบ้างนะคะ Hello <laughs> ค่ะ นักท่องเที่ยวก็จะรายล้อมแบบนี้นะคะ บางคนก็เอาเต็นท์มากางเอง เอาที่นั่งมาเอง เอาร่มมาเองนะคะ ดูค่ะ อันนี้วิวถนนจับให้ดูชุกช็อตเลยนะคะ สวยค่ะ นักท่องเที่ยวแต่ละท่านนะคะ แล้วก็วิวนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะ ดูค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็ถือว่าเป็น weekend นะคะ คนเยอะค่ะแต่ไม่รู้ฝนจะลงหรือเปล่านะคะ ดูเก็บวิวด้านล่างค่ะ ดูค่ะ นี่คือมองจากมุมบนนะคะ มองลงไปก็จะเห็นร่มเห็นแบบผ้าใบเรียงรายเลยนะคะนั้นท่าเรือที่นาจามาขึ้นเรือเมื่อสักครู่นะคะนั่นค่ะ เป็น ท่าเรือเล็กๆนะคะ มั่นคงแข็งแรงดีค่ะ ดูค่ะนาจาซื้อเก้าอี้ตรงนั้นนะคะ 20 ยูโรค่ะ 2 ตัวนะคะ 20 ยูโรเขาขายเป็นเซตนะคะ อันนี้นักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีแบบสับปะรดแบบนี้แหละที่เขาขายเขาก็ซื้อกัน ข้างในน่าจะเป็นน้ำสับปะรดปั่นนะคะ เขาเรียกว่า รถ ขายสินค้าใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ Car truck for sale food นะคะ ประมาณนั้นเนาะ ให้ดูร้านค้าก่อนนะคะในช่วงนี้ค่ะ อาจจะเจอผู้คนเยอะแยะมากมาย อันนี้คือรถขายนะคะ ก็จะสนุกสนานดูค่ะมี พ่อค้า say hi เลยนะคะ แต่คนผิวดำที่นี่ก็เยอะนะ ผิวขาวเยอะ <laughs> ผิวเหลือง ผิวเหลืองขาวแบบเอเชียของเราก็เยอะนะคะ นี่คือรถเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ร้านค้าเนาะ Say hi <laughs> ร้านนี้พนักงานสวยนะคะ ตอนนี้นาจากำลังจะวนไปที่ที่นาจานั่งอยู่นะคะ แฟนบอกว่าสมัยแฟนเป็นหนุ่มนี่แฟนเคยมาตั้งแคมป์นะคะ เดี๋ยวให้ดูอาหารก่อน อันนี้คืออาหารเมนูที่ลูกชายชอบเลยนะคะเนี่ย <laughs> Chicken wrap นะคะ นี่ก็จะมีไอศครีมค่ะแบบนี้ค่ะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะดูค่ะนักท่องเที่ยวนะคะดูค่ะ เยอะนะคะวันนี้แฟนกับลูกชายก็คงนั่งรอเรา <laughs> เพื่อเขาจะไปลงไปว่ายน้ำกันค่ะนาจาขอตัวมาเก็บวิดีโอสวยๆมาฝากก่อนนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงถ้านาจาโพสต์ในส่วนของ YouTube หรือว่าเว็บเพจของตัวเองแล้วนะคะ ใครมีคอมเมนต์อะไร อยากรู้เพิ่มเติมอะไรนะจาขอตอบ ใต้คลิปละกันนะคะ โอเคค่ะ See you next clip นะคะ Happy Weekend ค่ะ